การกินอาหารเพื่อสุขภาพคือการเลือกกินอาหารให้หลากหลายและครบห้าหมู่ในปริมาณที่เหมาะสมซึ่งจะส่งผลทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวันการกินอาหารที่มีประโยชน์เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงและลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคเบาหวานและโรคมะเร็งค่ะหัวใจสำคัญของการกินอาหารเพื่อสุขภาพนั่นคือการกินให้ได้พลังงานเทียบเท่ากันกับปริมาณพลังงานที่ร่างกายเผาผลาญไปซึ่งปริมาณพลังงานที่ควรได้รับต่อวันนั้นจะแตกต่างกันไปตามเพศช่วงวัยและกิจกรรมที่ทำค่ะผู้ชายอายุ สิบเก้าถึงหกสิบ ปีควรได้รับพลังงาน หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ส่วนผู้หญิงอายุ สิบเก้าถึงหกสิบ ปีควรได้รับพลังงาน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยมีการสรุปหลักโภชนบัญญัติซึ่งใช้เป็นแนวทางในการกินอาหารเพื่อสุขภาพดังนี้ค่ะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่และดูแลน้ำหนักตัวร่างกายของเราต้องการสารอาหารหลักได้แก่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันมาใช้เป็นพลังงานและให้เซลล์ต่างๆนำไปใช้รวมทั้งสารอาหารรองอย่างวิตามินและแร่ธาตุเพื่อช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายโดยกินอาหารให้ครบห้าหมู่และเปลี่ยนชนิดอาหารให้มีความหลากหลายในแต่ละมื้อและได้รับสารอาหารครบถ้วน โดยปริมาณการกินอาหารเพื่อสุขภาพแต่ละประเภทนั้นอาจใช้ธงโภชนาการเป็นเกณฑ์เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติซึ่งมีการแบ่งระดับชั้นของอาหารแต่ละกลุ่มตามความจำเป็นที่ร่างกายควรได้รับดังนี้ ขั้นที่หนึ่งกลุ่มข้าวและแป้งให้กินวันละ แปดถึงสิบสอง ทัพพีขั้นที่สองกลุ่มผักและผลไม้กินวันละ สี่ถึงหก ทัพพีและกินผลไม้วันละ สามถึงห้า ส่วนโดยผลไม้หนึ่งส่วนนั้นจะเท่ากับกล้วยหอมครึ่งผลส้มเขียวหวานหนึ่งผลใหญ่หรือผลไม้หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หกถึงแปด คำ ขั้นที่สามกลุ่มเนื้อสัตว์และนมควรกินเนื้อสัตว์วันละ หกถึงสิบสอง ช้อนกินข้าวและดื่มนมวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ขั้นที่สี่กลุ่มน้ำมันน้ำตาลเกลือกินแต่น้อยเท่าที่จำเป็น กินข้าวเป็นอาหารหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อข้าวเป็นอาหารประเภทแป้งที่ให้พลังงานและเป็นอาหารหลักของคนไทยซึ่งให้คาร์โบไฮเดรตและโปรตีนเป็นหลักค่ะเราควรต้องเลือกกินข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีเช่นข้าวกล้องและข้าวซ้อมมือเนื่องจากมีสารอาหารมากกว่าข้าวขาวที่ผ่านการขัดสีแล้วนอกจากการกินข้าวก็อาจจะเลือกกินอาหารประเภทแป้งชนิดอื่นที่ให้คาร์โบไฮเดรตทดแทนเช่นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนบะหมี่ขนมปังเผือกและมันเพื่อความหลากหลายในมื้ออาหารนั่นเอง กินผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำ ผักและผลไม้อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย โดยส่วนมากผักและผลไม้มักจะให้พลังงานต่ำ จึงอาจช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ลดความดันโลหิตและคอเลสเตอรอล ซึ่งอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ มะเร็ง และโรคหลอดเลือดสมอง ในหนึ่งวันเราควรต้องกินผักและผลไม้อย่างน้อย สี่ร้อย กรัม หรือประมาณ สอง ทัพพีค่ะทั้งนี้ควรต้องกินผักผลไม้ให้หลากหลายตามฤดูกาล ซึ่งจะช่วยทำให้ได้รับคุณค่าที่เพียงพอ และลดการสะสมของสารเคมี หลีกเลี่ยงการกินผลไม้ที่มีรสหวานจัด เช่น ทุเรียน ลำไย และขนุน ซึ่งในหนึ่งสัปดาห์ เราควรต้องกินผักผลไม้ครบ ห้า สี เนื่องจากแต่ละสีนั้นจะประกอบไปด้วยคุณประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป เช่น ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสายตา บำรุงหัวใจ และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งนั่นเอง กินเนื้อปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ โดยเลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันหรือติดมันน้อย ที่จะช่วยลดการสะสมของไขมันในร่างกายได้ และปลาทะเล เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า รวมถึงปลากระพง ที่จะทำให้ร่างกายได้รับไอโอดีนที่ช่วยป้องกันโรคคอหอยพอก และอุดมไปด้วยโอเมก้าทรี ที่ช่วยบำรุงสมอง หรือเลือกกินถั่วและธัญพืชต่างๆ สลับกันไปกับเนื้อสัตว์ ซึ่งจะช่วยทำให้ร่างกายได้รับโปรตีนและสารอาหารต่างๆมากขึ้น ไข่เป็นอาหารที่ให้โปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ เด็ก ผู้ใหญ่ และผู้สูงอายุที่ไม่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูง ควรจะรับประทานไข่วันละหนึ่งฟอง ส่วนผู้ที่มีไขมันในเลือดสูง ควรจะรับประทานสัปดาห์ละ สองถึงสาม ฟองค่ะ ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย นมมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ทำให้เด็กมีร่างกายเติบโตสมวัย และชะลอการเสื่อมของกระดูกในวัยผู้ใหญ่โดยเด็กและหญิงตั้งครรภ์นั้นควรจะดื่มนมวันละ สองถึงสาม แก้ว ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุควรต้องดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว โดยนม หนึ่ง แก้วจะเท่ากับ สองร้อย มิลลิลิตร กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร ไขมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ช่วยละลายและดูดซึมวิตามินหลายชนิดค่ะ แต่ว่าการกินไขมันมากเกินไปก็อาจทำให้ระดับคอเลสเตอรอลสูงและเกิดโรคอ้วนได้ เพราะฉะนั้นเราควรต้องเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันและนมพร่องหรือขาดมันเนย หลีกเลี่ยงขนมหวานที่มีไขมันทรานส์ ปรุงอาหารด้วยการต้มหรือนึ่งแทนการผัดและทอด เลือกใช้น้ำมันพืช เช่นน้ำมันถั่วเหลืองและน้ำมันรำข้าวที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวในการทำอาหาร หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสหวานจัดและเค็มจัด การกินอาหารที่มีน้ำตาลสูง อาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคอ้วนและโรคเบาหวานได้ เราจึงควรต้องจำกัดปริมาณการกินน้ำตาลในแต่ละวัน โดยเด็กและผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกินวันละ สี่ ช้อนชาหรือ สิบหก กรัม ส่วนวัยรุ่นและวัยทำงาน ไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกินวันละ หก ช้อนชาหรือ ยี่สิบสี่ กรัม เพราะฉะนั้นเราควรจะหลีกเลี่ยงการกินขนมหวาน และน้ำอัดลมต่างๆที่มีน้ำตาลสูงค่ะ การกินอาหารที่มีโซเดียมสูงก็อาจทำให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้น และนำไปสู่โรคไต โรคหัวใจ และหลอดเลือดตามมาได้ โดยทั่วไปแล้วร่างกายของเราต้องการโซเดียมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน การหลีกเลี่ยงการกินเค็มอาจทำได้ด้วยการชิมก่อนปรุง สังเกตปริมาณโซเดียมจากฉลากโภชนาการ หลีกเลี่ยงการกินอาหารแปรรูปและอาหารหมักดอง กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน ไม่เพียงแค่กินอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นนะคะ แต่การกินอาหารเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนั้น เราควรต้องคำนึงถึงความสะอาดและปลอดภัยต่อสุขภาพด้วย เพื่อป้องกันการท้องเสียและโรคระบบทางเดินอาหารจากการกินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรค โดยกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ สังเกตวันหมดอายุ สภาพบรรจุภัณฑ์ กลิ่น และรสของอาหารก่อนกินทุกครั้ง ถ้าเกิดมีความผิดปกติ ไม่ควรจะนำมากินต่อค่ะ งดหรือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานจะส่งผลเสียต่อระบบความจำ ระบบประสาทและระบบเลือด ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคตับ เช่นเดียวกับการสูบบุหรี่ที่ทำให้ร่างกายได้รับสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แล้วอาจจะนำไปสู่โรคหัวใจ โรคปอด และโรคมะเร็ง ดังนั้นจึงควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่ด้วย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ